หนุ่มสันติสุขเผยภาพความภูมิใจของคนเป็นพ่อหลังเห็นความสำเร็จของลูกชาย เชื่อได้เลยว่าน้อยคนนักที่จะเคยเห็นภรรยาและลูกชายของอดีตพระเอกดังหนุ่ม สันติสุขเพราะถึงแม้จะอยู่ในวงการมานานแต่เรื่องครอบครัวกับน้อยมากที่หนุ่มสันติสุข จะยอมเปิดเผยเนื่องจากอยากให้ภรรยาและลูกๆได้รับความส่วนตัวที่สุดโดยตัวหนุ่ม สันติสุขนั้นแต่งงานกับคุณนิชการเตชโสภาพันธ์เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีลูกด้วยกันสามคนนั่นก็คือน้องโฟกัสศิวกรพรหมสิริและทายาทฝาแฝดคือน้องฟอสภัทรนันท์พรหมสิริและ น้องเฟรมณัฐนัยพรหมสิริทั้งนี้เมื่อไม่นานหนุ่มสันติสุขก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวซานตานูม เผยชีวิตครอบครัวที่เรียบง่ายทั้งเลี้ยงสัตว์ปลูกผักและพาลูกๆลงนาลุยโคลนจับปลากัน พร้อมข้อความบรรยายว่ามาดูงานสร้างเล้าไก่ไข่ของผมเตรียมเลี้ยงหกสิบตัวครับและ ผักบุ้งที่นาหลังบ้านกินกันได้ทั้งอำเภอและสอนลูกๆจับปลาในนาข้าว ล่าสุดหนุ่มสันติสุขก็ได้เผยภาพอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนเป็นพ่อเมื่อน้องโฟกัสศิวกร ลูกชายคนโตเรียนจบชั้นมัธยมปลายเพื่อก้าวเข้าสู่รั้วมหาลัยทั้งนี้ท็อปดารณีนุชหนึ่งในเพื่อนสนิทของ หนุ่มสันติสุขได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีว่ายินดีด้วยเจ้าพี่หนุ่มส่งถึงฝั่งไปทีละคนเนอะ นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตท่านอื่นเข้ามาร่วมยินดีกับความสำเร็จของน้องโฟกัสในครั้งนี้